ครับผมก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับเกม ก็อยู่กับผมนะครับแดนนี่ FF นะครับ วัน นี้ผมจะ
Ja, den heter ju inte mer än 36 kvadratmeter.
มา สอนลง
<laughs>
mod ท่าทางสมจริงนะครับ ของพี่ ทุกคนก็ บางคนนะครับ แบบไปโหลด
Ja,
mod ท่าทางสมจริงแบบ
i och med att det är en container också så passar det perfekt.
พวกในคอมนะครับ แต่ลงไม่เป็นใช่ไหม โอ เคขั้นแรกครับ
Nej, men nu
ให้เราแตกไฟล์มา ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะเป็นไฟล์ตรงนี้
jag skickar iväg intresse en
ใครที่โหลดมาก็นี่ครับ
du bör väl ha det.
หนึ่งครับผม ให้เราเจ้า
Och
มาที่ mod loader น่ะ
titta på den,
ปุ๊บตรงนี้
se vad du tycker, så kan du väl,
ให้เรานะฮะ
nu skrev jag inte det, men du kanske kan
ไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด copy อันนี้มา
gissa, det är väldigt omöjligt och svårt, men du kan ändå gissa en summa vad du tror att det kan kosta för oss att
นะครับ ชึบตรง นี้ใช่ไหม แล้วก็ กด copy มานะครับ แล้วก็ ไปตรงนี้นะฮะ
producera en prototyp här.
แล้วก็ไปวางเลยนะครับ นี่ครับ กด paste นะฮะ
Jag skulle bygga den här på våran tomt.
ก็โอ เค หลังจากที่เรากดวางปุ๊บใช่ไหม กลับมาไปที่ Data ใช่ไหม ให้เรานะ copy 2 อันนี้นะ แล้วก็เอาไปวางเลยนะครับ เอาไปวาง
Titta på den.
อ่ะ ตรงนี้ กลับมาหน้าตัวเกมใช่ไหม
Och som sagt, titta på det andra mejlet också med våra smoothie-koncept och Coverso-koncept.
ให้เรา copy 2 ไฟล์ตรงนี้เอาไปวาง นะครับ copy 2 ตรงนี้นะ เอาไปวาง โอเค จากที่เราลงอันนั้นเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ตรงนี้
Okej,
ผม ก็กด copy ทั้งหมดเลยนะ
då har du lite att titta på.
copy แล้วก็ครับ ให้เราฮะ
Krama flickorna.
กด copy ปุ๊บ แล้ว ก็เอาไปวาง
Vi hörs, puss, hej.
ปุ๊บเลยนะฮะ กดวางก็กดคลิกขวานะฮะ แล้วก็กดตัว paste ตรงนี้นะครับ วิธีการกดวาง โอเค ส่วนเจ้าตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรมากก็อย่าไปสนใจอะไรหมดนะครับ หลังจากที่ทุกคน ลงเสร็จแล้วเนี่ย โอเคครับ เป็นผมก็ลงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม ก็เพิ่งลงมาแหละ เข้าเกมเลยครับผม ตั้งกล้องแป๊บนึงนะ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย กดคลิกเข้าไปครับ โอเค เดี๋ยวรอไปนะแป๊บนึง กล้องผมมันกากไงครับงอนาน เน็ตก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอเคครับผม
Hey mamma,
โอเคครับ หลังจากที่เราเข้าเกมถ้าเกิดมา แบบนี้แสดง
is it too much if you can buy
ว่าลง mod ติด นะครับ อ่ะ ถ้า ต่อยก็จะเป็นประมาณนี้
two very cool soda with you?
นี่ ถ้าต่อย จะเป็นประมาณนี้ อ่ะดูนะ ฮุก ฮุก
Very cool.
ฮุก ฮุก ปุ๊บปุ๊บ
Yes, it's finished. I realize.
โคตรเท่ฮะ ส่วนท่าเดิน
Very cool soda.
เป็นอย่างนี้นะ
And
แล้วก็
two
ท่ากระโดดก็จะเป็น
cold Ovaltine, 3 I will give you the money to three cold Ovaltine.
แบบนี้ แล้วก็ท่าวิ่ง ก็จะเป็น ประมาณนี้
Take care.
นะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุด CJ แป๊บนะ เดี๋ยวนะ ลืมไป ผมมี skin อยู่แล้ว แต่ไม่เอานะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัว CJ นะ ตัวนี้ดี ไม่รู้ CJ แล้วกัน ไปแต่งตัวกันครับ ผมจะใส่หมวกนะ แต่ อย่างนี้เลย
Alexander, can you put in the milk in the children?
เอาใหม่ครับเอาใหม่
Yes.
หน้ากากเดี๋ยวนะ หน้ากาก นี่เนี่ยแต่งตัวแบบนี้กันแล้วนะ ครับ
So in the deep freeze, we have no place in the
Can I have some milk?
I didn't take in from the corner, but I put on the table here now.
แล้วก็แต่ง ตัวอ่ะ
But we have no place in the deep freeze.
โอเคครับผมขี้เกียจแต่งตัวละ เราไปเล่นกันชิวๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปสอน เล่นแต่ละอย่างด้วยนะ อันนี้คือท่าวิ่งปกตินะครับก็ประมาณนี้ ส่วนท่าวิ่งเนี่ยท่าวิ่งอย่างเงี้ยมันเหมือน GTA IV อยู่นะครับ ผมว่าน่าจะใช่แหละเนี่ย มันท่าวิ่ง GTA IV เลยนะครับ ส่วนท่ากระโดดแบบกระโดดอย่างนี้ปึ๊บ หนีบเป็นไง มัน free running เป็น free running เลยนะครับจ้อง มาดูกันต่อยนะฮะ ต่อยนี่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหม ครับต่อยนี่เรารู้อยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เรารู้อยู่แล้วนะแล้วก็ ผมจะไปต่อยให้ดูนะครับนี่ครับ นะมันจะเป็นแบบนะพอดูตอนล้มนะเห็นไหม มันจะ เป็นแบบท่าทางของจริงเลยนะครับเราจะลองต่อยยิงก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะ
You put in the children.
จะลองยิงคนดูนะครับ โอเค เห็นไหมเป็นท่าทางสมจริงอ่ะตัวมันโคตรเหมือนฮะ เห็นไหมทุกคน มันเป็นท่าทางสมจริงนะครับ วิ่งแป๊บวิ่งแป๊บ ถ้าวิ่งเนี่ย
You can look Alex.
เป็นผม ไม่รู้คนอื่นชอบหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับถ้าวิ่งแบบนั้น
Two lions who love each other, don't
ดูดิ แต่ว่า ถ้าเดินเนี่ย ผมชอบนะครับแบบถ้าเดินโคตรเท่แล้วถ้ายืนด้วยยืนแอคกลับเป็นไง โคตรเท่ครับ โอเค เรามาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงตอนยิงปึ๊บเห็นไหม
Not they do.
แล้วผมจะลองเอารถชนดูนะฮะ รถ แถมตรงขับรถนะครับแบบ มันจะเป็นยังไงอ่ะ คือแบบเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะโอเค เอาของไป มองคนนี้หนึ่งแป๊บนี่เห็นไหมดูนะเห็นไหม มันจะเป็นแบบเหมือน GTA V เลยนะครับ โอเค ดูสิครับ นี่เป็นไงทุกคน
That was really
ถ้าขับรถชนอย่างเท่อะ
amazing. Thanks, Alex.
ดูแล้วนะ บัก
You have to come and look this.
เป็นไง
Look this.
โอ้ยถอยกันครับบึกโอ้โห โคตรสมจริงครับผม เดี๋ยวนะ
Come down. Alex.
โอเค ก็สำหรับคลิป
Look this joy coming.
นี้ก็ไม่มีอะไรมากก็นะฮะก็ปาไป6 นาทีละ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่อย่าลืมท่ากระโดดท่ากระโดดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าท่ากระโดดมันจะเป็นยังไง
Where I was maybe, no?
ผมจะไปที่สูงนะครับ
What happened?
ไปเจ็คแพด ไปที่สูงนะครับ ตอนนี้ไฟฟ้าดับนิดนึงนะ ไปที่สูงนะครับเดี๋ยวนะไปตรงไหนดีนะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีที่สูงเลยอ่ะ โอ้ แต่ผมงงอ่ะทำไมผมยิงไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิด ผมเอาไอ้เจ้า Desert มา ยิงได้เฉยอ่ะเอาดิดูนะ ทำไมงงนะครับทำไมผมยิงไม่ได้ แต่ Desert ผมก็ยิงไม่ได้ ยิงปืนอะไรไม่ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราบินขึ้นไปตรงนู้นกันนะครับแล้วก็เราก็มาดูกันว่าถ้ากระโดดมันจะเป็นยังไงนะ โอ้ย
What?
ตะกี้ก็ไฟฟ้าดับนิดนึงนะครับ
Is it? Let me see.
โอเค
Because it was electric down very short time.
โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวเลยโอเค เราดูท่ากระโดดลงกันนะ ครับ
You have to come back now. Or come back.
โอเคให้เราฮะกระโดดขึ้น เรามาดูท่าปีนกันนะครับจึ๊บ กระโดดลงนะวุ๊บ ฮะมันก็เนี่ยแหละ สมเหมือนจริงโอ้ ว่ากูตาย โอเคครับก็ ผมจะลองปรับให้ภาพมันอย่างนี้ค่ะเดี๋ยว เจ้าตรงนี้ออฟแม่ง โอเคเอ้ยเดี๋ยว เอ้ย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  ผมเป็น1030คูณไอ้นี่เฉยครับทุกคน โอเค ผมทำให้มันจอแบนแล้วนะ โอเคครับ จอแบนยังเท่อะ ผมเอาเป็นจอปกติดีกว่านะฮะ ชอบปกติมันดูดีกว่า ก็สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ เดี๋ยว เราต้องบอก อี ลูกู What the fuck ไปแล้วโอ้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 ย ตัวเอาไปยิง นี่คือจุดเริ่มต้น